สวัสดีครับคุณแม่บ้านทุกท่าน คุณเจอปัญหาอะไรบ้างในการซักผ้า
คราบฝังแน่น
ผ้าหมอง
แบคทีเรียและกลิ่นอับ
ลองใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ดูคราบต่างๆ นี่สิ ใช้ผงซักฟอกแล้วเติมด้วย Vanish เพียงหนึ่งช้อน ที่มีพลัง Oxy Action ถึง สิบ เท่า เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส แบคทีเรียและกลิ่นอับเหรอ ใช้ Vanish ที่ได้รับการรับรองโดย Dettol Vanish ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และช่วยลดกลิ่นอับ เพียงหนึ่งช้อนคงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega We Care
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บสามซอง จุฬาเฮิร์บ
กัตทูดูออลเมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกเรอเปรี้ยวเนื่องจากกรดไหลย้อนกัตทูดูออลยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำสองกลไกช่วยลดกรดและสร้างชั้นเจลใช้กัตทูดูออลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Royal Coffee Arabica อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับความหอม กลมกล่อม
กาแฟ Royal Coffee Arabica หอม เข้ม เติมเต็มทุกเวลา สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ
เมื่อมีอาการเจ็บคอ อมสเตปซิลออเรนจ์วิตามินซียาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ บรรเทาอาการเจ็บคอ และช่วยให้ชุ่มคอ สองคุณประโยชน์ในหนึ่งเม็ด อมสเตปซิลออเรนจ์วิตามินซี